วิธีแยกดึงซัมเมอร์หรือลงซัมเมอร์นี่
ครับ
เอาเจาะหูนี่
จอ
บ่ต้องย่านว่าน้ำกลับ
จอให้มันเป็นยังครับเนี่ยจอเนี่ย
เจาะให้น้ำกลับบ่ให้มันหนัก
โอ้
เวลาเราดึงขึ้นมันก็จะสบาย
มันสิง่าย
อืม มันตัวนี้มันบ่อมันอยู่แล้ว ขั้นแรก เอาจอนี้จากหูหนึ่งเอาตะปูสอง
จอแล้วก็สวรรค์ซี่
เอาสวรรค์ซี่ก็ได้เอาเล็กนี่ก็ได้ขอขอแต่ให้มัน
เออ เป็นหู
เป็นหูแล้วเราก็เอา
จอข้างเดียวบ่พี่นี่
เอาข้างเดียว
โอ้
เราก็เอาอันอันนั้นมาโคบบัดนี่
ครับ
เอาขวดโคกนะขวดโคกหรือขวดอย่างก็ได้มันเป็นออนเอามาปิดนี้บ่ให้มันชีด
เออ อืม
บ่ให้มันชีดนี่ บ่ให้มันชีดใส่ผนังกันนั้นหูตรงนี้แหละบ่ซี่
บ่ให้
วันนี้เราก็ใช้ เทปดับเราพัน
โอ้
วิธีเก็บรักษาก็บ่ยากนี่ตัวนี้มันก็ขึ้นนิ้วสี่แล้วนี่
ครับ
ขึ้นนิ้วสี่มาโลดลงใส่นิ้วหนึ่ง ที่เก็บรักษาก็บ่ยาก
เราก็มาเบิ่งต่อเลยนะครับตอนนี้เราจะ มีวิธีการนะครับ เอาปั๊มลง นะหรือว่าเอาซัมเมอร์นี่ลง วิธีเอาขึ้นเอาลงครับเราจะพามาเบิ่งนะครับเมื่อนี้ทางพี่บุญพบ นะประสบการณ์ชีวิตในการที่เพิ่นเฮ็ดมาความวอดในวงการนี้มานะครับเจาะน้ำรับติดตั้งบาดาลทั่วประเทศไทย นะเราเอาเบิด ราคาเป็นกันเองครับเพิ่นจะ เอาวิธีง่ายๆนะครับ
ง่ายๆถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
เวลาเราอยากหรือ เราอยากเก็บ เอาไว้อยู่นี่บ่ปลอดภัย
ครับ
คือคนรัก
เออ
ภาษานอกกล้วยก็ยังรักอันนี้ถึงเป็นราคาก็นอกกล้วย
<laughs> เอาเบิดเลยที
เอาเบิดนั่นแหละเอาก็มา
นะนะครับมาเบิ่งวิธีบัด
ถ้าอยากเก็บเมื่อบ้าน
นะ
เอามาปลดตัวนี้
เอาทอดซะก่อน
อืมมันก็หยุดนะ
นะ โอ้
อืม
นะครับเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยง่ายๆสบายสบาย
อืม อืม
เอาปลดออก ไขควงขันเล่นเล่นเล่นออกอันนี้เราเอาไว้จู้ๆกันนะครับเบอร์ขันว่าง่าย เอาบัดนี้ เบิ่งวิธีการ การเก็บนะครับ นะหมุนลอยๆออกเลย นะจับดึงโคโลยโคโลยซะเลยตัวนี้
เอาผูกให้ถึกวิธี
เอ
ผูกซัมเมอร์ให้ถึกวิธีถ้าเป็นท่อนิ้วเฮาก็เฮ็ดกันสแลบตัวนี้นี่
อ เล็กคีบ
เล็กคีบนี่
กึบ โอ้มันเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ตัวนี้
นะบ่ตก
เออ
ต่อซัมเมอร์ ต่อซัมเมอร์ลงบ่อ อย่าไปต่อหลวงเดียว
ครับ
ต่อให้เป็นเกลียวแบบนี้นี่
อืม
นี่ มันสิง่ายต่อการเก็บต่อการรักษาบำรุงรักษาเนี่ย้
โอ ต้องให้มันเป็นเกลียว
ต้องให้มันเป็นเกลียวนี่แล้วแหละขึ้นคนเดียวก็ได้ลงคนเดียวก็ได้นี่
เอาเกลียวนอกเกลียวในขันเข้าเลย
เออ
โอ้นี่คือสบายสบายครับ
อย่าไปใส่เทปพันเขียว
เออ
วิธีอย่าไปใส่เทปพันเขียวใส่เจลบีอย่างเดียวนี่
เออเอาใส่จระบี
ใส่เจลบีเพราะว่าเทปพันเกลียวที่ให้ เวลาเราเก็บขึ้นเก็บลงนี่มันหูมันสิลึง
เออแม่นแม่นแม่นครับ
หูมันสิลึง
บ้าเคล็ดลับง่ายๆครับพี่น้องพูดอ่ะ เบิ่งเพิ่นดึงครับขึ้นวิเอาขึ้นเอาลงผู้เดียวได้นี่ครับ ง่าย
คนบางคนเนี่ย
ๆล็อกกึบ
ง่ายๆ
อืม
มันจะลงซ้ำใดลงเป็นสี่สิบห้าสิบเมตรก็เอาขึ้นได้
ท่อ บานในท่อของเฮานี่ สมมติว่าเฮาอยากเอาท่อใหญ่กว่านี้ก็ได้แม่นบ่
ได้
ตัวนั้นเนี่ย
เอาท่อรุ่นนี้ก็ได้นี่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 ธรรมดาของมันคือท่อนิ้วซี่
นี่สี่
นิ้วซี่ แต่ว่าตัวนี้โลด
อยากให้มันแห้ง
โลดบ่ มันมีตัวนี้แล้วก็เลยใส่ตัวนี้
โอ้ โอ้ง่ายง่ายง่ายครับพี่น้อง
ง่ายๆ อืม
เทคนิคและเคล็ดลับ
นี่
ในการ เอาอ้อเอาเข้านี่เราเฮ็ดผู้เดียวโอ้สบาย
เป็นหยังมัน ถ้าเราคนใส่ ใส่ซัมเมอร์ลงไปแล้วคือดึงขึ้นมายาก
ครับ
ง่ายๆนิดเดียวบางคนที่ เข้าใจ ที่เข้าใจว่า มันยากแต่สำหรับตอนนี้สึกบ่ยาก
อืม
เพราะว่าเป็นเคยประสบมาอยู่แล้ว
สำหรับพี่ โอ้สำหรับนายช่างนี่สบายเลย
เป็นพันๆบ่อแล้ว อืม
ประสบการณ์ชีวิต
ตัวนี้ลงไปสิบหกเมตร
สิบหกเมตรสี่สี่สี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ท่อนเนาะ
ถึงแล้วนี่ อืม
โอ้นี่ครับซัมเมอร์ของเพิ่นตัวนี้ยังแรงพี่
ตัวนี้แรงหนึ่ง
หนึ่งแรงโอ้โห
วิธี วิธีแยกดึงซัมเมอร์หรือลงซัมเมอร์นี่
ครับ
เอาเจาะหูนี่
จอ
บ่ต้องย่านว่าน้ำกลับ
จอให้มันเป็นยังครับเนี่ยจอเนี่ย
เจาะให้น้ำกลับบ่ให้มันหนัก
โอ้
เวลาเราดึงขึ้นมันก็จะสบาย
มันสิง่าย
อืม มันตัวนี้มันบ่อมันอยู่แล้ว ขั้นแรก เอาเจาะนี่จากหูหนึ่งเอาตะปูสอง
จอแล้วก็สวรรค์ซี่
เอาสวรรค์ซี่ก็ได้เอาเล็กนี่ก็ได้ขอขอแต่ให้มัน
เอ อ มันเป็นหู
เป็นหูแล้วเราก็เอา
จอข้างเดียวบ่พี่นี่
เจาะข้างเดียว
โอ้
เราก็เอาอันอันนั้นมาโคกบัด
ครับ
เอาขวดโคกนะขวดโคกหรือขวดอย่างก็ได้มันเป็นอร้อน
เออ
เอามาปิดนี้บ่ให้มันชีด
เออ อืม
บ่ให้มันชีด บ่ให้มันชีดใส่ผนังอย่างนั้นหูตรงนี้แหละบ่ซี่
บ่ให้
วันนี้เราก็ใช้ เทปดับเราพัน
โอ้
วิธีเก็บรักษาก็บ่ยากนี่ตัวนี้มันก็ขึ้นนิ้วสี่แล้วนี่
ครับ
ขึ้นนิ้วสี่มาโลดลงใส่นิ้วหนึ่ง ที่เก็บรักษาก็บ่ยาก
หมุนลุยๆเอาเลย โว้ง่ายคักเนาะ
วิธีเก็บรักษาก็บ่ยาก
ผู้ที่เฮ็ดเป็นง่ายๆเด้อผู้เฮ็ดบ่เป็นยังคิดหนักอยู่สิเฮ็ดได้ได้ตายกลับก็มี บ่ได้เอาฮอบบ่อันท่อเมื่อ แผงโซลาร์เซลล์ไปมาเขาลักจ้อย
นี่
เอออันนี้นี่สบายนี่
นี่วิธีผูกเชือก มันมาจากสีแล้วเนี่ย
อืม
มันมาจากสีแล้วย่าไปผูกปมไผ่ปมมัน
ให้เอาในนี้เลย
อืมให้สว่านขึ้นมาพี่
เพราะว่า
นี่
เอ
นี่
อ
ให้สว่านขึ้นมาพี่
ป้องกัน
ย่าไปเอาเอาเงือนตัวนี้
เอาไปเฮ็ดเป็นปุ่ม
เฮ็ดเป็นปุ่มอยู่นี่
จ้างก็ขึ้นบ่ได้
ไอ้มันก็ลงไปเต็งนี่แหละเนาะเฮาเจาะบ่อซี่มันบ่ได้ขยายคืออันฟองน้ำเด้อ
เอ อครับ
ที่หินอยู่ข้างหลังนะ
อ่ะนะครับได้รับความรู้แล้วเฮาบัดนี้
เออ เวลาเฮาสิ เวลาเฮาอันนั้นน่ะนี่เอาสว่านมาพี่มาเฮ็ดต้องอยู่พี่บาดนี่
ครับ
มาต้องอยู่พี่ใส่เชือกตัวนี้ เขาเอิ้นเชือกทะเลอย่าไปเอาเชือกแนวอื่น
เออ ครับ ให้เอาตัวนี้มันยังทน
บ่มันบ่เหมือน
โอ้
มันบ่ลื่น
ป้องกันการเลื่อน
ทั้งป้องกันการลื่นและกระแสน้ำนี่อยู่ได้เป็นสิบปีสมัย
อ่า
เป็นหยังเขาคือเอิ้นเชือกทะเลไปแสอยู่น้ำทะเลเป็นร้อยร้อยปีมันก็บ่ผุ
โอ้แสดงว่าความทนทาน
เออไปเอาสลิงเอาแนวอื่นนี่
ยังบ่สู้ตัวนี้
ถ้าไปเจอบ้อนเข้มบ้อนมีกรดหลายมีด่างหลาย
สลิงคาด
สลิงก็ขาดเห็นตัวอย่างมากคืออัน มันไม้นะ
ครับ
ไปดึงขึ้นมาไปซ่อมให้เพิ่นเอ้ยสลิงขูนโอ้ยโยอยู่
<laughs>
อ้าวคือเป็นจังซี่โอ้ยเขาเอาสลิงมาตึง
เออ
เสมอไว้
นะนะครับนี่ก็เพิ่น
เดี๋ยวนี่
เพิ่นถ่ายทอด
วิธีลงก็ง่ายๆนี่
ถ่ายทอดให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งเอาบัดนี้ วิธีการเอาขึ้นเอาลงของซัมเมอร์นี่ง่ายๆนะครับ
ที่ลง เดี๋ยว
ซัมเมอร์นิ้วหนึ่ง หมุนลอยๆเขาเลย
ซัมเมอร์กะลักเด้อคนคู่มือนี่นั่น
ให้จะไปว่าแต่จะซัมเมอร์แต่อันท่อ
เออ
พี วี ซี เสียมันยังเอา
เออ มัน ง่าย
เออง่ายๆครับพี่น้องพอแต่มีจระบีนะพี่เนาะ
อืม เขาจะมีเจลบีถ้าเจลบีแล้วเนี่ย
อ่าอย่าใส่เทปพันเขียว
เคล็ดลับของมันนั่นลงท้อนี่ ลงท้อถ้าถ้าไปลงซัมเมอร์แบบนี้นี่
เออ
นี่เด้มันมันก็อยู่ของมันแหละเด้นี่
เอ อ
นี่มันก็เข้าล็อกของมันเพราะว่ามัน
เอาบ่ต้องพูดเป็นเงื่อนเป็นปม
มัน บ่
เอาแบบง่ายๆเลย
เด้มันก็อันนั้นแหละ
เออนะครับ
นี่มันก็สิเพียงกันกับตัวนี้พอดีนี่
อ่ะลงบัดนี้ครับพี่น้องนี่ เพื่อนเอาขึ้นวิธีการเพื่อนเอาขึ้นเอาลงให้ง่ายๆครับพี่น้องเอามาเบิ่ง
ถ้ามีอันนั้นก็มัดไว้นี่
อืม
ตัวรับบ่อนี้มันบ่คับบ่อย่างบ่ได้บังคับบ่ได้อย่างนี้เขาลงแบบสบายเลยนี่
เออ ลอยลอยลอยลงเลย
อืม
ม่อนลิดๆม่อนปั๊บ
ลงแบบสบายเลยนี่
เหยียบปั๊บหมุนลอยๆเลยบาดนี้โอ้เห็นเพิ่นเหยียบไว้โซนนั้นนะครับเหยียบเชือกไว้ มือหนึ่งกับมาหมุนเข้าบาดนี้ เออง่ายๆครับพี่น้องครับ สุดยอด
เพราะว่าเป็นยังคืออันนั้นเด้อ ประยุกต์ประยุกต์ไทยไปบ่สังหลายๆคน ซุ่มอันนั้นซุ่มอันนั้นนะเว้ยค่อยเคยเฮ็ดมาจังสีแล้วเพิ่นว่า
เออเขาบ่ฟังก็แล้วแต่เขา
ก็บ่ฟังอ่าถูกก็
ดึงยาบๆอยู่หั่นแหละ
สามคนพุ่นเด้อสี่คนพุ่นเด้อสู่เอาลงหั่นว่าสู่เอาขึ้นก็สามคนพุ่นเด้อว่ะ
มันง่ายๆคือมันมีหูเนาะเราต้องเอาน้ำ
อืม
<coughs> ให้น้ำมันไหลออกซะก่อนเวลาเราเอาขึ้น
อืมงั้นน้ำมันไหลออกซะก่อนบ่ต้องยาน
เออ
บ่ต้องยานว่ามันบ่ขึ้นเสมอเพราะมันเป็นแรงพักอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ครับ
แต่เป็นปั๊มบนเสร็จคิวบ่ได้ตัวนั้น
อืม
คือหนึ่งถ้าเป็นระบบไฟฟ้ามันก็บ่กระชาก
ครับ
บ่กระชากเสมอเฮาเพราะว่ามันขึ้นแบบสบาย ถ้าไปล็อกไว้แล้วมันเต็มน้ำเต็ม
นักตึง
สายตัวนี้แล้วนั้นเว้ยเพื่อเสมอสินั้นทำงานได้หมุนได้ปั่นโอเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
อยู่เฮือนเนี่ยใช้ใช้คนสี่คนถึงขึ้นยังขึ้น
โอ้โหนะ หนึ่งการเสมอการที่ลงเสมอใส่คอเกี่ยวนอกเกี่ยวในแบบนี้
ครับ
หนึ่งเขาประหยัด
ประหยัดกว่ากัน
ประหยัดหนึ่งถ้าดึงขึ้นมาตัวนี้หัก
เอากับเพียรได้
มันมีโอกาสกล้อง
เออ
กล้องแล้วมาหักตบเขาก็ต้องซื้อคอต่อมาใส่
อ่า
ตอนนี้บ่มีมูลค่าเพิ่ม
ครับเอาต่อไป
นะ
นี่ท่อนสุดท้ายหน่อยเนาะ
ตอนสุดท้าย
โอ้ยสิบหกเมตรครับพี่น้องครับ
บ่อนี้ลงสักสิบหกเมตร
วิธีการเอาน้ำเพราะว่าน้ำอยู่แถวนี้มันตื้นนะครับเพื่อนก็
มันตื่น
บริหารจัดการได้ง่ายนะครับนี่ครับวิธีเอาลงเพื่อนก็โอ้ยครับพี่น้องพามาเบิ่งมาชมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทางสวนพี่บุญพบนะครับเอามาเบิ่งการเอาลงซับเมิร์ดนะครับท่อหนึ่งนิ้ว
อืมแล้วล่ะ
อ่าเรียบร้อยเอาขึ้นเอาลงวิธีการเก็บการหยังนะครับก็ง่ายๆนะครับพามาถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับวันนี้ความรู้เต็มๆเลยนะครับพี่น้องเอาเอาไปยกไซเอาเด้อนะครับแล้วก็ที่ไปต่อนะครับบัดนี้เพิ่นก็สิต่อสายเข้านะครับจำเข้าไปเลยนะครับจำสายเข้าไป
มันมาจากจากนั้นแล้วนี่ตัวตัวนี้มัน
นะครับ
มันมาจากสังเขาแล้วนี่นี่
เออเขาต่อมาแล้วตัวนั้น
มันจะมีสามสายนี่
อ่า
โอระวัง
ครับ
ซื้อแผงโซลาร์เซลล์หรือซื้อซัมเมอร์นี่อย่าไปใช้อย่าไปอย่าไปซื้อซัมเมอร์ที่มีสองสาย
ครับ ครับให้เอาสามสายแม่นบ่
ให้เอาสามสายถ้าสองสายมันคือไดโวธรรมดา